เขาเดินได้นะ ทุกท่านได้ว่าบูชาสักการะ เดี๋ยวเปิดหน้าองค์ใดพระสัมพุทธอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ข้าพเจ้า ขอบูชา พุทธปรินิพพาน ณ สารมโนทยาน เมืองกุสินารานี้ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเทอญ Imāhaṃ bhante bhagavā tumhākaṃ attabhāvaṃ paṭicchadāmi. ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพุทธเจ้า ขอมอบกาย ถวายชีวิตนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าจักตั้งใจศึกษา ตั้งใจปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพุทธองค์ ด้วยการเจริญจิตตภาวนา ณ กาลบัดนี้เทอญ นั้นทุกท่านได้ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติพุทธกิจมา 45 พรรษา อายุ 80 ปี ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราทั้งหลายได้เห็นแจ้งเห็นจริงในธรรมะ พุทธองค์นั้น มีเรียกว่าเป็นพุทธบิดาของเราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายที่ท่านพระองค์ได้มาวางพระวรกาย ให้เราได้มากราบบูชา ดังที่พระนนท์ตรัสถามพุทธองค์ พุทธองค์ก็บอกว่า กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคต ให้ยังเดินทางมายังสถานที่สี่ตำบล สถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน เราทั้งหลายที่มากราบสถานที่วางกายของพระองค์ พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธบิดาของเราทั้งหลาย ทรงตรากตรำพระวรกาย หมายพระทัย ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ให้เกิดขึ้นทุกท้องถิ่นทั่วปฐพี ตลอดเวลา 45 ปี ทรงเสด็จไปประกาศสัจธรรมนำสันติสุขมาสู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จวบจนพระชนมายุได้ 80 ปี ตลอดเวลาทรงเปรียบด้วยพระกรุณายิ่งใหญ่ ย้ำให้หมู่ชนสาวกมิให้ตกอยู่ในความประมาท ด้วยพระดำรัสที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย ร่างกายตถาคตดุจเกวียนคำค่า ที่เราอาศัย ที่เราซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ไม่นานก็จะผุพัง เราอาศัยเพียงสมาธิภาวนาพอประยุงสังขารให้เป็นไปเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ไม่นานตถาคตเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระบรมศาสดาทรง พระองค์ทรงเป็นครูยิ่งกว่าครู ตลอดเวลาอาศัยพระปัญญาล้ำเลิศ ประเสริฐกว่าบุคคลใดๆในโลก ยกทุกสรรพสิ่งให้เป็นอุปกรณ์สอนธรรม ให้มนุษย์ทั้งหลายข้ามห้วงแห่งวัฏสงสาร ท้ายที่สุดพระองค์ไม่สามารถจะเสด็จไปสอนในที่ใดได้ ทรงประทับสอนณที่นี้ พระวรกายของพระองค์ ทรงบอบช้ำจากการทำงาน ไม่สามารถแม้จะนั่งสอน ยืนสอน พระองค์ทรงนอนสอน สองพระหัตถ์ที่เคยเอื้อมหยิบอุปกรณ์สอนธรรม ก็ไร้เรี่ยวแรงที่จะเอื้อมถึง จึงใช้พระวรกายของพระองค์เป็นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย ฝากให้เป็นมรดกธรรม ดังปัจฉิมโอวาทที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม สอง แสงเทียนส่องที่พ่อ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะสิ้นสุดสูญแสงแล้วพ่อหนา ลูกเอ๋ย หากสูเจ้าเขลาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนจะดับทับคัมภีร์ เทียนที่จุดหมดไส้เมื่อไรดับ เมื่อเทียบกับชีวิตที่ผิดผัน อายุน้อยย่อยยับกับคืนวัน ไม่ช้าพลัน ชีวิตดับเหมือนกับเทียน เปลวเทียนละลายแท่ง เมื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมลายไป เหลือสิ่งใดไว้ทดแทน ชีวิตที่ไร้สาระขนาดนี้ ยังไม่สายที่จะแก้ไข ชีวิตที่เหลือน้อยลงเพียงใด จงภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่ไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ นอนเถิดพ่อจงนอนเพื่อผ่อนพัก พ่อทำงานเหนื่อยนักมามากเหลือ น้ำพระทัยไออุ่นพ่อจุนเจือ พ่อทำเพื่อเบไนได้ร่มเย็น ลูกมาห่มผ้าให้พ่อแล้ว องค์พระประทีปแก้วอย่าทุกข์เข็ญ พ่อจะไม่เปล่าเปลี่ยวทนหนาวเย็น ลูกจะเป็นผู้ปฏิบัติด้วยศรัทธา องค์ใดประสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันมัว สุภคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาระวนทกันดาร สีทางบรรเทาทุกข์ และสีสุขเกษมสาร สีทางพระนฤพาน อันพ้นโศกพิโยคภัย พร้อมเป็นจริตประจักษ์ สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มารบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนสอบสาธร ดุจดวงทิตจวาน แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดเบื้องยน และก้าวกลับทั้งพระนิพพาน สมญาโรค สดานอันลือโอฬาร วิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางกันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือข้างดำเนินดุสปอง ให้ร่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรด้วยตรง ข้าขออุ่นมุตมง นบธรรมจำ ด้วยจิตและกายวาจา ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระกวาล เห็นแจ้งจตุรัสเศษปัน รู้ทางที่อันระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแต่โลกัย และเกิดพิบูลพูนผล ยาวรสทศพล มีคุณอนนท์อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสุรา พกคงคุณา ทุกคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชคุณค่าพิวัน พระไตรรัตน์ อุดมดิเรกดีละไส จงช่วยกำจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.